ดก ดกคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งนะครับนะ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ครับผม ครับ พอบ่าวโรจน์ได้ใส่สูตรนี้เข้าไปแล้วครับผม เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเนาะ เป็นการเพิ่มความสมดุลของปุ๋ย ปีนี้คือปีแรกนะครับเด้อ ที่ทดสอบด้วยการใส่สูตรนี้ครับผม ก็เท่ากับ 8 เดือนครับผม 8 เดือนนะครับ อายุ 8 เดือน สูงท่วมหัวครับผม ท่วมเยียนมือ เขาตกติดต่อกันแบบ ติดต่อกันสองมื้อ สองมื้อขึ้นไปนี่เขาต้องมาเติม สำหรับคนที่บ่มีเวลาเฮ็ด เราสิเฮ็ดได้ขนาดใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรอีสานนะครับผมเนาะ ชาวเกษตรอีสานยั่งยืนคณะทองคำครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อคือเก่าครับผม สำหรับเช้าที่บ่งบอกว่าอากาศกำลังดีนะครับพี่น้องเนาะ อากาศกำลังดี เบิ่งข้าวงามๆครับผม ทั้งล้มทั้งยืน <laughs> ครับผม ก็มื้อนี้มาพบพ้อคือเก่าครับผม สำหรับช่องเกษตรอีสานยั่งยืนคณะทองคำ Official นะครับผมเนาะ ก็สิพาพี่น้องครับผมมาเบิ่ง ต้องบอกว่าเป็นการยืนยันหลักฐาน สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ ว่าหลังจากที่บ่าวโรจน์ได้นำเสนอไปช่วงที่ <coughs> ฝนตกนะครับเนาะ ที่ให้เทคนิคการดูแลครับผม อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่บ่าวโรจน์ได้ค้นคว้ามาจากในตำราของพุทราสามรส แล้วก็ในช่อง YouTube เนาะครับเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือบ่าวโรจน์ประสบปัญหาครับผม ประสบปัญหาฝนตก ฝนตกพายุเข้าเนาะครับ ปีกายเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้พุทราหน่วยหล่นครับผม พุทราหน่วยหล่น ปีนี้ก็เลยลองมาปรับแก้ไขครับผม ว่าช่วงหน่วยหล่นนี่เขาบอกช่วงฝนตกเนาะครับเนาะ ฝนตกแล้วก็ไอ้ไนโตรเจนในดินสิหลายครับผม บ่ว่าสิมาน้ำน้ำน้ำหยังเนาะครับเนาะ ก็สิเฮ็ดให้พุทราเฮานี่รับไนโตรเจนเยอะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้เขาขาดความสมดุลของฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ก็เลยเขาช่วงที่เขาเป็นหน่วยนี่ก็เลยเฮ็ดให้เขาสลัดหน่วยสลัดดอกเนาะครับเนาะ แล้วเขาจะไปบำรุงยอดบำรุงใบ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เพิ่นว่าจั่งซี้ ปีนี้บ่าวโรจน์ก็เลยพาพี่น้องมาเฮ็ดเบิ่งครับผมว่า คันถ้าเฮาเฮ็ดแบบที่บ่าวโรจน์ไปศึกษาในช่อง YouTube แล้วก็ศึกษาในตำรา ไอ้ผู้เพิ่นเฮ็ดพุทราสามรสมาก่อนนะครับเนาะ ว่าวิธีการแก้ไขแบบนี้มันได้ผล เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเบิ่งครับผมว่า มันได้ผลจั่งใดเนาะครับเนาะ ได้ผลอีหลีบ่ครับผม ครับนี่ก็เขางามๆครับ ยืนซึบๆเลยพี่น้องเอ้ยครับผม นี่ก็เป็นสวน พุทรา ขนาด30ต้นเนาะครับเนาะ30ต้นแบบปลูกตามขั้นหน้าครับผมปลูกทั้งคู่สานะครับนะ ครับ ยางเขามา อันนี้ว่าโลกก็บ่ได้เขามาเป็นต้องบอกว่าเป็นอาทิตย์นะครับผมหลังจากที่ให้ ปุ๋ยไปครับผม พี่น้อง FC ทุกคนก็ คงสิฮู้ดีครับผมอำเภอนาดูน สารคามเฮาเนี่ยครับผมฝนตกไปเมื่อช่วง อาทิตย์ ที่แล้วนะครับเนาะ ตกแบบ ต้องบอกว่า แห้งแน่คอยแน่แต่ติดต่อเนื่องครับผมต่อเนื่องเป็นเวลาก็ มือสองมือเลี่ยงกันจนเห็นในพุทราเฮาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่กับน้ำตลอดนะครับ มื้อนี้บ่าวโลกก็ถือโอกาสมาพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมน้ำหมอก เยอะเลยครับผม ครับรู้สึกว่า หน่วยเขาสิว่า บ่โลนครับผมเพราะว่าบ่โลด เบิ่งจาก ตามพื้นดินแล้วก็บ่มีหน่วยครับผม บ่มีหน่วยนะครับ มีแต่เศษขาวขาวๆนั่นคือเป็นปุ๋ยสูตร9 24 24นะครับเนาะ9 24 24 8 24 24ครับผมเป็นปุ๋ยที่บ่าวโลดเอามาเติมช่วงฝนตกนะครับผม กับปกติบ่าวโลดก็ให้ปุ๋ยอยู่แล้วครับประมาณเดือนละ2เที่ยเดือนละ2เที่ยนะครับเนาะ เฮาก็ให้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงที่ระหว่างฝนตกนี่เฮาอาจจะบ่ทันครบรอบมือให้ เฮาก็ต้องเฝ้าเติมครับผมแต่ถ้าเฮาครบรอบมือให้พอดีก็บ่เป็นหยังครับก็บ่ต้องเติมเพิ่ม นี่คือเป็นเทคนิคที่บ่าวโลดได้เก็บเอามาใส่นะครับเนาะเก็บเอามาใส่จาก บ่าวโลดได้ศึกษาจากช่อง ผู้ที่เป็นเฮ็ดเกษตรมาก่อนครับผมอันนี้คือได้ผลแล้วบ่าวโลดจึงค่อยเอามา ขยายนะครับนะ คือได้ผลแล้วบ่าวโลดจึงค่อยเอามาขยายความครับผมเพราะว่าสิ่งใดที่บ่าวโลดเฮ็ดไปแล้วอาจสิ บ่ได้ผลครับผมอาจสิบ่ได้ผลบ่าวโลดก็บ่ลงครับผมแล้วก็บ่ได้ไปเว้า ว่าดีบ่ดีนะครับอันนี้บ่าวโลดก็ต้องเอามา เว้าในสิ่งที่ เฮ็ดแล้วรู้สึกว่าดีก็จะเฮ็ดให้เป็นแนวทางครับผมแนวทางให้สำหรับ ผู้ที่เฮ็ดเกษตร ผู้ที่เฮ็ดสวนพุทรานะครับเนาะ จะได้เป็นแนวทางครับ นี่ครับ ดก ดกคือเก่าครับพี่น้อง นี่นะครับนะ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ครับผม รุ่นใหม่เพิ่งก็มาแล้วครับ นี่ครับรุ่นใหม่ มันมีเฉดเล็กๆนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่านี่ครับ รุ่นพี่เป็นก้อนตอนช่วงฝนตกครับช่วงนี้คือเป็นช่วงที่บอกว่าฝนตกปีกายในบ่อโลดเนี่ย โลดนะครับนี่ครับหน่วยขนาดนี้ครับนี่ครับขนาดนิ้วชี้นี่ครับ นี่ครับ ถอนนิ้วชี้พอดีครับผม ปีกายในโลนกาดพื้นแล้วครับ พอบ่าวโลดได้ใส่สูตรนี้เข้าไปแล้วครับผมเป็นการเพิ่ม ประสิทธิภาพนะครับเนาะเป็นการเพิ่มความสมดุลของปุ๋ย3ธาตุหลักเฮาล่ะครับผม ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมพอ พอช่วงฝนมาปั๊บนี่เพิ่นบอกว่า ไนโตรเจนเนี่ยสิหลายกว่าหมู่ เฮ็ดให้ผลไม้ของเฮานี่ที่ กำลังมีหน่วยมีดอกนี่ ไนโตรเจนเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาสิไปเสริมยอดเสริมใบ เฮ็ดให้ใบหลาย แตกยอดใหม่ ที่นี่เขาก็สิสลัดหน่วยเพื่อสิไปรักษายอด ครับ อันนี้บ่าวโรจน์ก็เลย เก็บเอามาเฮ็ดลองเบิ่งครับผม ปีนี้คือปีแรกนะครับเด้อที่ทดสอบด้วยการใส่สูตรนี้ครับผม เป็นการสูตรแก้ปัญหาเฉพาะช่วงหน้าฝน ไม่แม่นช่วงหน้าฝนครับ เป็นการแก้ไขปัญหาช่วง พายุนะครับเนาะพายุ <coughs> ฝนเข้าบอกง่ายๆ ฝนเข้าฝนหึม ครับ เวลาฝนตกฝนเข้าฝนหึมมันเฮ็ดให้ ไนโตรเจนหลายเราเฮ็ดให้เขาไปสร้างยอดสร้างหยังนะครับผม นี่นะครับเด้ออันนี้คือบ่าวโรจน์ให้ปุ๋ยสูตร9 24 24ครับผม สูตร บำรุงดอกแล้วก็ผล เป็นการใส่เพิ่มครับผมใส่เพิ่ม ในโปรแกรมของเราที่เราใส่อยู่ปกติ แต่ละเดือนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาอย่างไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม บ่ได้ดกแต่พอต้นเดียวนะครับเด้อ นี่ครับต้องได้ทุกต้นครับผม ดูได้ทุกต้นครับผมนี่ครับ อันนี้คือเป็นพุทรารุ่นที่2ครับผมเป็นปีแรกนะครับผม ปีแรกต้นพุทราต้นนี้เป็นต้นปลูกใหม่ของปีนี้นะครับเด้อ ปลูกเมื่อวันที่14กุมภาวันวาเลนไทน์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่14ครับผมโอ้ครบเดือนพอดีครับผม14เดือนตุลาครับผม เพราะว่าเพิ่งจะผ่านครบรอบ ไอ้ นั่นพ่อหลวงนะครับเนาะพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าไอ้ที่เป็น <coughs> สิ้นพระชนม์ครับผมครบรอบเพิ่นพอดีลองมือว่านครับผม ก็ได้ไปเฮ็ดบุญไว้อะไรให้เพิ่น เฮ็ดบุญส่งไปหาพ่อหลวงอยู่หมู่บ้านครับผมวันนี้เป็นวันที่14เป็นครบมือพอดีครับผมครบมือ เดือน10ก็เท่ากับ8เดือนครับผม8เดือน นะครับอายุ8เดือน สูงท่วมหัวครับผม ท่วมเย็นมือ นี่ครับ ดกทุกต้นนะครับนะ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งทุกต้นทุกต้นครับผมมื้อนี้สิบ่ตัดบ่ต่อเลยครับผมเอาสดๆไปเบิ่งเลยแต่ว่าโหลดสิบ่มีเวลาโดนบันไดนะครับเนาะ อาจจะเฮ็ดคลิปอยู่ประมาณจาก10นาที เพราะบ่าวโหลดต้องออกไปค้าขายครับผม ครับการตาบ่เข้ามาตอนนี้ตอนแรกก็เข้ามากับมืดพี่น้องเอ้ยครับผมก็สิบ่มีเวลา มาเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม นะครับ อันนี้ก็ครบรอบก็คือเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารวันอังคารนี้ก็จะเริ่มก็คือ ลงวันจันทร์อังคารพุธภายใน 3 มื้อนะครับเนาะ แล้วแต่มื้อใดว่างครับผม บ่าวโรจน์ก็สิได้ออกมาให้อาหารทางใบครับผม ก็คือฉีดฮอร์โมนใบ เป็นการฉีดฮอร์โมนใบ นี่คือเป็นโปรแกรมประจำวันของประจำสัปดาห์ของบ่าวโรจน์อยู่แล้วครับผม คือจันทร์อังคารพุธไม่เกินนี้ครับผม เร็วก็คือวันจันทร์ ช้าก็คือวันพุธครับผม บ่าวโรจน์สิให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เป็นการบำรุงครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ คันถ้าฝนบ่ตกก็คือตามโปรแกรมก็คือเอา 8 24 24 9 24 24 เนี่ยมาละลายน้ำครับผม มาละลายน้ำ แล้วก็มารดนะครับ รดตามโคนต้นครับผม นะครับ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องดูแลอย่างดีครับผม แต่ว่าบ่าวโรจน์ก็เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้นะครับ เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ เพราะว่าบ่าวโรจน์เป็นพ่อค้าครับผม เป็นพ่อค้าที่ <coughs> มีเวลาในการเข้าสวนแค่บ่กี่นาที เดี๋ยวสว่าชั่วโมง <coughs> โอ้ย คอแห้งครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิส่งฟ้าวๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับผม หลังจากที่เฮาเบิ่งต้น เบิ่งกิ่งเบิ่งงาแล้วครับผม ดกบ่หล่นนะครับเนาะ ฝนเพิ่งตกไป เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างครับผม เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างว่าเป็นจั่งใด นี่ครับ หลักฐานของการให้ปุ๋ยก็ยังเหลืออยู่นะครับนะ เพราะว่าตอนที่ให้เนี่ยคือ เฮาก็พิจารณาแล้วครับว่าตกผ่านไปมื้อหนึ่งยังบ่ทันเซา มื้อสองก็ยังบ่ทันได้เซา ก็เลยมาให้มื้อที่สองครับผม เพราะว่ารู้สึกว่า เพราะว่าคันถ้าเฮาตกมื้อเดียวมันก็บ่เป็นหยังครับผม เฮาบ่ต้องเติมปุ๋ยก็ได้ เฮารอเติมตามโปรแกรม เติมตามปฏิทินเฮาครับผม แต่คันถ้าเขาเกิน 2 มื้อครับผม เขาตกติดต่อกันเกิน 2 มื้อ เฮาก็ต้องเติมครับผม นี่คือที่เอามาเฮ็ดเนาะครับเนาะ คือคันถ้าเขาตกติดต่อกันแบบ ติดต่อกัน 2 มื้อ 2 มื้อขึ้นไปนี่ เฮาต้องมาเติมปุ๋ยตัวนี้เข้าไปครับผม นี่ครับ สังเกตได้ครับนะ บ่มีหน่วยหน่อยนะครับเนี่ย บ่มีหน่วยหล่นครับผม อันนี้โคนต้นครับผม รอบๆ โคนต้นดูได้เลยครับผม นี่ถือว่าผ่านครับผม แสดงว่าเข้าสูตรเข้าตำราครับผม อันนี้ก็ถือว่าเอามาแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องนำกันนะครับเนาะ แจกจ่ายความรู้นำกันครับผม เฮาจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ประสบปัญหาหรือว่ามีอะไรก็ออกมาแชร์กันครับผม ตัวนี้บ่าวโรจน์เฮ็ดได้แล้ว ก็ถือว่าผ่านครับผม เดี๋ยวก็ต้องเบิ่งอีกครับผมว่าช่วง เบิ่งจากพยากรณ์อากาศนะครับเนาะ อีกบ่โดนก็สิอาจสิมีลูกใหม่เข้ามาอีกครับผม เดี๋ยวเบิ่งว่าลูกต่อไปหน่วยเขาก็สิใหญ่กว่านี้อีก สิหล่นหรือบ่หล่นครับผม สิหล่นหรือบ่หล่น เดี๋ยวเราไปติดต่อกันอีกรอบหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ต้องบอกว่าคันถ้าพ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่ามันมีประโยชน์จังได๋ก็ฝากนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม อย่าลืมกดติดตามครับผม กดติดตามบ่าวโรจน์เอาไว้ครับผม เพราะว่าบ่าวโรจน์สิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าผลผลิตบ่าวโรจน์ออกมาแล้วมันสิเป็นจังได๋ สำหรับคนที่บ่มีเวลาเฮ็ด เราสิเฮ็ดได้ขนาดใดเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นแนวทางให้บางคนที่กำลังเฮ็ดงานประจำ เฮ็ดงานราชการ เป็นครู เป็นตำรวจ ทหาร บ่มีเวลามาเฮ็ด แต่ว่าอยากเฮ็ด ก็จะได้ติดตามกันไปครับผม แล้วเฮากลับมาแชร์ประสบการณ์กันครับผม นี่ครับ เอาให้เบิ่ง เบิ่งรุ่นใหม่ครับผม รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ รุ่นน้อยๆ ครับผม รุ่นหัวไม้ขีดเนี่ยก็หัวไม้ขีดน้อยหนึ่งครับ รุ่นใหญ่ก็ยังๆ อยู่ครับนะ ครับ ให้เบิ่งข้างล่างพร้อม บ่มีหน่วยหล่นได้อพี่น้องเด้อ ครับผม นะครับ เบิ่งครับ กะสิหกๆ เนี่ยครับ ใบตูไทยครับผม อันนี้ก็ว่าจะเอาถิ่มก็บ่เอาก็ถิ่มครับผม สุดเสียดาย ไว้แต่ไว้ผัดหมูผัดไก่ พอบ่าวโรจน์เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานครับผม อยู่ในนี้มีข่ามีตะไคร้ครับผม อันนี้ก็เบี้ยบักพริกอะพร้อมแล้วครับผม สิขยับขยายแล้วครับนี่ คือบ่าวโรจน์เฮ็ดไว้ตลอดครับผม จังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม ฝาก FC ทุกคนครับผม สนับสนุนคลิปบ่าวโรจน์ครับ ให้บ่าวโรจน์ได้ผ่านโปร ผ่าน YouTube ไวๆ ครับผม จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเกี่ยวแก่กับสวนเกษตรผสมผสานมินิโคกหนองนาครับผม ให้บ่าวโรจน์ได้ผ่านไปไวในช่วงปีใหม่นี้นะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ยอดซับมา 800 คนแล้ว 800 ซับแล้ว ก็ขออีกจัก 200 300 ซับ ผมขอผ่านโปร บ่าวโรจน์ก็มีแฮงแหละครับผม <laughs> มีแฮงในการเฮ็ด ในการค้นคว้านะครับ ปกติก็ค้นคว้าอยู่แล้วครับผม เป็นคนที่มักอ่านหนังสือ มักอ่านสารคดี อ่านโทรศัพท์อยู่แล้วครับผม ครับ ก็มักสิมาเอามาทดลองอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจังใดคันถ้าตัวใดได้ผลอีหลีบ่าวโรจน์ก็เดี๋ยวมาแชร์ครับผม อันใดบ่ได้บ่าวโรจน์ก็สิผ่านไปก่อนครับผม แต่บ่าวโรจน์ก็สิบ่ละความพยายาม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็สิหาจุดบกพร่องให้ได้ว่า เอ้ย บางครั้งบางคราวเนี่ยเขาเจ้าบอกว่าดูแลจังซี่ เฮ็ดจังซี่ บ่มีหนอน บ่มีหน่วยหล่นหน่วยหยัง ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม แต่เฮาก็ต้องหาอันใดตัวที่มันประสบความสำเร็จแล้ว เฮาก็เอามาแชร์กันครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้นะครับผมเนาะ 10 กว่านาทีเศษๆ ครับผม กับภาพสวยๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับนะ กดติดตามให้บ่าวโรจน์ครับผม แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยครับผม คอมเมนต์คำถาม บ่าวโรจน์จะเข้าไปถาม เข้าไปตอบนะครับเด้อ ครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ